ตั้งร้อยคนก่อน ไม่รู้ว่าใครขึ้นไลน์บ้างนะไอ้ไหลมึงลงได้แล้วไอ้ชิบหายนั่งเพ้อลำพันระเบอไม่ได้มีประโยชน์เลยมึง นะครับมานั่งอดเลยเอาหมดเลยนะครับเอาหมดเลยแล้วกัน นะ <coughs> อืม พร้อมจะฟังนิทานกันยังครับ นะครับพี่เอ็ม เอ เค เอ เอ็น สวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเข้าสู่นิทานเลยแล้วกันใครที่ดูอยู่แอบดูอยู่ก็ เร็วๆนี้กุมารแคกกับกุมารโคงนะครับจะเดินทางไปกรมป่าไม้เพื่อเล่นนกฮูกด้วยเอาให้หมดครับ เพราะทำไมรู้ไหมครับวันนี้ผมเจ็บใจนะครับผมบอกแล้วผมคิดแล้วผมเคยบอกไอ้ไหลแล้วว่า อีดำจะไปเป็นพยานให้ระวังอีดำจะไปเป็นพยานให้แล้ววันนี้สายข่าวรายงานมาว่าอีดำกับไอ้คืบทั้งคืบ ไปเป็นพยานให้ในส่วนยางของมึงเอายังไงทีนี้ มึงเอายังไงทีนี้กูเคยเตือนมึงแล้วกูเคยบอกมึงแล้วว่า ผมพูดอะไรไว้ไม่มีผิดครับ คดีส่วนยางน้อยนะครับไอพี่ทรพีครับหักหลังน้องทรพีปากบอกจะถอนฟ้องให้จะถอนฟ้องให้แต่เสือกแอบดอดไปเซ็นเป็นพยานให้กับส่วนยางน้อยครับทุกท่านคิดเห็นว่ายังไง ผมเดาไว้ไม่มีผิด ไหนๆมึงจะเล่นไอ้ไหลแล้วกูเอานกฮูกไปด้วย บาน โดนทั้งสามแปลงครับ นะครับโดนทั้งสามแปลง เล่นทั้งครอบครัวไปเลยเอาให้หมดไปเลย นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้ว เล่นหมด ไม่เอาไว้ทำพ่อแล้วครับ ในเมื่อมึง มึงเล่นกันแบบนี้ก็เอากูก็จะให้ไอ้นกฮูกนี่แหละไปบีบอีดำฟังให้ดีๆครับการนี้ครับถ้ามีการร้องเรียนเข้าไปถึงนกฮูกรอดูครับเดี๋ยวไอ้สามตัวนี้นะครับนะไหล ดำนกฮูก สามตัวนี้มันจะไปบี้กันเอง แล้วเราแล้วเราจะมารอดูว่าสามตัวนี้ใครจะรอดสามคนนี้ใครจะรอดนะ ที่แปลงนี้มีสามคนนะครับนะที่มีการซื้อที่นี้มีสามคน นะครับแต่ในเมื่อมึงลุมไอ้ไหลกันมึงเล่นไอ้ไหลอยู่คนเดียวเลย แต่มึงสองตัวแต่มีมีตัวหนึ่งมีตรงมีแปลงตรงกลางตัวหนึ่ง นะมีแปลงตรงกลางนิ่งๆไอ้เฮี้ยนิ่งๆนกฮูกนิ่งๆ แต่นกฮูกนิ่งนกฮูกอย่าคิดว่าจะรอด นะ นกฮูกนิ่งนกฮูกอย่าคิดว่าจะรอดกูไม่เอามึงไว้หรอก ในเมื่อมันโดนกันหมดมึงก็ต้องโดนด้วยมันจะมันจะกั้นกลางไว้ทำไมล่ะ นะครับ อืมนะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องมีการตรวจสอบ ว่านกฮูกไม่ใช่ที่ของมึงมึงไปถมดินได้ยังไง จริงไหมครับ ไม่ใช่ที่ของมึงมึงไปถมดินได้อย่างไรนกฮูก กูจะให้นกฮูกนี่แหละไปบีบอีดำเองฟังกันให้ดีๆนะ นกฮูกอย่าคิดว่านกฮูกรอด พยานปากเอก อย่าคิดว่าจะรอดนะนกฮูกเดี๋ยวเร็วๆนี้เจอกันที่กรมป่าไม้ นกฮูกมีประวัติอยู่แล้วนะครับ นกฮูกมีประวัติอยู่แล้วนะครับ และนกฮูกในนิทานเรื่องนี้เคยติดคุกมาแล้ว นะอืม ผมไม่อยากพูดอะไรลึก ส่วนเรื่องรายละเอียดนั้นเดี๋ยวเจอในช่องของบูมน้อยร้อยเอ็ดครับ เดี๋ยวบูมน้อยร้อยเอ็ดก็คงจะขึ้นมาชี้แจงเองเรื่องนี้แต่ผมแค่พูดว่านกฮูกไม่รอดเหมือนกันนะครับ นกฮูกก็ไม่รอดเหมือนกันเพราะฉะนั้นโดนกันหมดเลยโดนกันทั้งแผงเลยผู้ช่วยจอร์จก็โดนคุณย่าดาวหวานสวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีครับคุณย่าดาวหวานสวัสดีครับ ผู้ช่วยจอร์จแม่ผู้ช่วยจอร์จนะแม่ผู้ช่วยจอร์จก็โดนนะ เออ นะ เพราะแม่ผู้ช่วยจอร์จเป็นคนขายที่แปลงนี้ให้กับนกฮูกนะอย่าคิดว่าไม่รู้นะ อ่ะโดนกันไปด้วยนะไหนไหนไหนเนี่ยนะครับผู้ช่วยจอร์จโดนด้วยนะผู้ช่วยจอร์จนิ่งกูก็เอะใจแล้วว่าทำไมช่วงนี้ผู้ช่วยจอร์จนิ่ง เอะใจแล้วว่าทำไมผู้ช่วยจอร์จถึงนิ่งเรื่องนี้ นะ ไอ้ซอกไม่จบไง กูบอกไว้ไอ้ซอกไม่จบไง เรื่องนี้มึงต้องไปโทษไอ้ซอก ไอ้ซอกเสือกแอบไปเป็นพยานส่วนอย่างน้อยกับอีดำไง อ่ะในเมื่อไอ้ซอกไม่จบ ไอ้ซอกอยากให้แม่มึงซวยอยากให้พี่น้องมึงซวยกูก็จะเล่น แม่ผู้ช่วยจอร์จไปด้วย แม่ผู้ช่วยจอร์จรู้ดีว่าขายที่แปลงนี้กับไอ้นกฮูกเท่าไหร่อย่าคิดว่าไม่รู้ ที่แปลงนี้มันเป็นผืนเดียวกัน ที่แปลงนี้มันเป็นผืนเดียวกัน นะ เล่นให้หมด นะครับ ปัญหาทุกอย่างมันที่มันอยู่ที่ไอ้ซอก เอฟ ซี ฟังผมนะปัญหาทุกอย่าง มันอยู่ที่ไอ้ช่างซอก ถ้าช่างซอกขออีดำ ขอได้ไหม ที่ส่วนอย่างน้อย ที่นกฮูกขอได้ไหมเพราะมันเป็นเครือญาติผม แต่ไอ้ช่างซอกมึงแม่งเนรคุณกลับทำร้ายพี่น้องมึงเอง การที่ไอ้ไหลโดนนะครับ คนที่เดือดร้อนก็คือพี่น้องมึงนะ แม่มึงนายซอก มึงคิดให้ดีๆนะซอก และครอบครัวตระกูลของมึงอะซอกมีพฤติกรรมชอบขายที่ป่าสงวนขายที่อุทยานและขายมาหลายแปลงสายลับส่งข่าวมาว่าขายมาหลายแปลงยายกอไก่ในนิทานเรื่องนี้ นะยายกอไก่นี่มีสามีสองคนต้องเข้าใจ อันนี้ผมสืบเช็คมานานแล้วทราบมานานแล้วเรื่องนี้ เรื่องนี้ผมทราบมานานแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ผมทราบมานานแล้ว นะ ในเมื่อไอ้ช่างซอกมึงอยากให้พี่น้องครอบครัวมึงพังจัดให้ กูจัดให้หมดเลย แล้วก็พ่อรถไถอย่าคิดว่าจะรอดนะเล่นหมดพ่อรถไถเอาหมดเลย พ่อรถไถด้วยเดี๋ยวพ่อรถไถไปบี้อีดำเองเนี่ยให้แม่งบี้กันเอง ไอ้นกฮูกนะเดี๋ยวนกฮูกมาบี้กับอีดำเองเหรอร้องเรียนหมดเดี๋ยวให้นกฮูกมาบี้กับอีดำเอง นะส่วนแปลงไอ้ไหลปล่อยมันไปใครยังไงปล่อยมันไป นะแต่เมื่อทั้งศอกไม่จบเดี๋ยวเจอเต็มคาราเบล ทั้งศอก สะเอะแอบไปเป็นพยานทำไมไปเสือกทำไมมึงไปเสือกทำไม มึงมีส่วนได้เสียอะไรกับไอ้ไหล มึงไปเกี่ยวอะไร มึงไปเกลียดไอ้ไหลมันเรื่องอะไรกูถามหน่อย นายศอก ฮะ แล้วไอ้ไหลมันมาทำอะไรให้มึงเออถ้าเป็นอีดำกับไอ้ไหลกูไม่ว่าหรอกแต่มึงไปเสือกอะไรไอ้ซอกไอ้เหี้ยเนี่ยที่ของแม่มึงนะที่ของแม่มึงขายให้กับมันนะไอ้ซอก แล้วมึงแอบไปเป็นพยานให้กับ ไอ้โหลนเนี่ย กับการร้องเรียนในครั้งเนี้ย ที่นี้ที่แม่มึงนะ อ่ะไหนๆก็ไหนแม่งยึดคืนให้หมด ทั้งสามแปลงสี่แปลงเอาคืนให้หมด ถูกต้องปะ เออเร็วๆที่เจอกูกรมป่าไม้ เจอที่กรมป่าไม้นกฮูกมึงก็ไม่รอดนกฮูกพึงสั่งวรเอาไว้สิ่งที่นกฮูกโดน เพราะอีดำกับไอ้ซอกจำคำผมไว้นะ ตอนนี้ผมได้หลักฐานมาครบหมดแล้วทั้งภาพทั้งคลิปวิดีโอ ในการถมดิน ในการสร้างบ้านหลังนั้นได้คลิปวิดีโอหมดแล้วและมีภาพที่มึงเนี่ยนะนกฮูก นกฮูกฟังนะนกฮูกพังเพราะไอ้ซอกเสือกไปเป็นพยานให้กับไอ้เกิบในการร้องเรียนในครั้งนี้ ร้องเรียนไอ้ไหลถ้ามึงนะมึงฟังกูให้ดีๆนะการที่ผู้ช่วยจอร์จกับแม่มันโดนในครั้งนี้ มึงฟังให้ดีๆนะทั้งนกฮูก แม่ผู้ช่วยจอร์จโดนครั้งนี้เพราะไอ้ซอก กับอีดำ จำใส่กระโหลกพวกคุณเอาไว้ นะ ผมเนี่ยยังเห็นแก่ชาวบ้านกันผมกับร้อยเอ็ดเนี่ย